สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาทักทายกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอฝากช่องกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่อง เราช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะอยู่ที่บ้านแล้วก็ สร้างบุญบารมีโดยที่ เราอยู่ที่บ้านก็ทำได้นะคะ ก็คือการ สวดมนต์ไหว้พระเจริญสติภาวนาหรือการนั่งสมาธินะคะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงการภาวนาเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบนะคะว่า ใครจะถนัดแบบไหนนะคะ อย่างแรกก็คือการนั่งสมาธิหลับตานะคะ การนั่งสมาธิหลับตาเนี่ยบางคนก็ถนัด เจริญความสงบเจริญสมาธิก่อนแล้วถึงไปเจริญปัญญา แต่บางคนเนี่ยไม่ถนัดกับการ นั่งสมาธิก่อนก็จะไปพิจารณาก็คือเจริญปัญญาก่อนเลยนะคะ ก็คือ การ เฝ้าดู กายเฝ้าดูใจของตัวเองว่าวันวันหนึ่งเนี่ย ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วก็ อารมณ์จิตใจของเรานั้น เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ก็มีสติรู้ตามนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเจริญปัญญาก่อน พอเจริญปัญญาก่อน หลังจากนั้นก็ถึงจะ พบเจอกับความสงบ แต่ใครที่ทำสมาธิก่อนก็คือ อยู่ที่สมาธินี่ก็จะเจอความสงบก่อน แล้วถึงจะไปเจริญปัญญาในภายหลังนะคะ แต่ทั้งสองแบบนี้ก็แล้วแต่ ผู้ปฏิบัตินะคะที่ ว่าใครจะถนัดแบบไหนนะคะ ทีนี้ทำไมถึง เราเนี่ยถึงมาพูดถึงเรื่องการ ปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย สามารถขัดเกลาตัวเราเองให้เป็นคนดีนะคะ แล้วก็ เข้าใจในสัจธรรมความจริง ก็คือให้เรายอมรับความจริงว่า ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายนะคะ แล้วก็ร่างกายของเรานี่มันก็ไม่ได้อยู่แบบหนุ่มสาวตลอดไป ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่มนุษย์เนี่ยที่เราเกิดมาเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเรา โดน สมมุติบัญญัติปิดบังนะคะ โดยที่เราไม่เห็นความจริง เราก็มัวหลงอยู่ใน ผมขนเล็บฟันหนังนะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้ยั่งยืน มันก็ต้องมี ผุพังเน่าเปื่อยเหี่ยวย่นแก่นะคะ ก็มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาแต่พวกเรา ไม่ได้รู้ตรงนั้น ทีนี้การเจริญสติปัญญาเนี่ยเราก็จะมารู้ความจริงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมายอมรับความเป็นจริง แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะคะ กว่าที่เราจะสามารถเห็นความเป็นจริง แต่ก็แล้วแต่ บุญบารมีของแต่ละท่านนะคะว่า ใครมีบุญเก่าซึ่งสะสมมามากนะคะ จริงๆ เจตนารมณ์ของข้าพเจ้าเนี่ย ก็อยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ อยากแบ่งปันนะคะ ก็คือ อยากให้ มนุษย์ เราเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เข้าใจในสัจธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ ก็คือหัวใจหลักคือท่านอยากให้เรารู้ความจริง แล้วก็ พ้นทุกข์นะคะ ก็คือ อยู่ยังไง อยู่บนโลกนี้ยังไงที่ไม่ให้เราทุกข์มากนะคะ ก็คือให้เข้าใจอยู่ได้ทั้งทุกข์ก็อยู่ได้ สุขก็อยู่ได้ ทีนี้ ถ้าเรามาเจริญสติเจริญภาวนา แล้วเรามี ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์ แล้วเราสามารถที่จะพูดคุย เพื่อที่จะพัฒนา การปฏิบัติของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ ทีนี้ก็เลยนำมาคุยก็หวังว่าพวกเพื่อนๆคงเปิดรับนะคะ เพราะว่าอยากนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะคะ หรือไม่งั้นก็ถ้าใคร ยังไม่เก่งหรือลองทำก็ถือซะว่า เขาเรียกว่าอะไร พักผ่อนค่ะ เพราะว่าการทำสมาธินี่ก็คือการพักผ่อนสมองอีกแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพ้นทุกข์จริงๆก็ต้องศึกษาให้ลึกซึ้งไปกว่านั้นนะคะ ก็คือถ้าทำไปเรื่อยๆก่อน ทำไปเรื่อยๆก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ ไปคุยหรือค้นคว้านะคะ เพื่อที่จะรู้หลักเกณฑ์ของการปฏิบัติภาวนานะคะ เพราะว่าทุกชีวิตนี่ถ้าเกิดว่าภาวนาได้ มีดวงตาเห็นธรรมนี่ก็จะอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็จะไม่กลัวตายนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าใจ ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ว่าจริงๆทุกสรรพสิ่ง ทุกสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยก็คือสิ่งเดียวกันนะคะ ก็คือเกิดมานี่ก็ต้องตายเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะใช้ของอย่างประหยัดขึ้นนะคะ ถ้าใคร ปฏิบัติได้ถึงขั้นหนึ่งแล้วก็จะเข้าใจความจริงของโลกนะคะ แล้วก็ของร่างกาย แล้วก็ของจิตใจตัวเองนะคะ แล้วก็จะไม่ทุกข์มากนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ